สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องขัดกระดาษทรายแบบสั่นนะครับ ยี่ห้อ total รุ่น TF สองสองสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หก นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกระดาษทราย ห้า แผ่นนะครับ จะมีเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้ สอง แผ่นนะครับ เบอร์ แปดสิบ ให้ สาม แผ่นนะครับ ใบคู่มือการใช้งานแล้วก็แปรงถ่านให้ หนึ่ง คู่นะครับ อันนี้คือสเปคเครื่องนะครับ กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ หน้ากระดาษทรายนะครับจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลคูณหนึ่งร้อย มิลนะครับ ตรงนี้นะครับคือขาจับมันนะครับ เราต้องกดตรงนี้ออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกด ลองดูข้าง อ่ะ ดันขึ้นมาสองข้าง ดันขึ้นมาสองข้าง เนี่ยครับ เนี่ยครับ ขามันก็จะ ตัวนี้ก็จะง้าออก อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองกดซิให้มันงับ เนี่ยครับ ก็จะงับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด อ่ะ ปุ่มนี้คือปุ่มปิดเปิดครับ จะมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับ กดหนึ่งคือเปิดนะครับ ศูนย์คือปิด นี่ครับ จะเป็นแบบสั่น โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ